นกที่ว่ายน้ำเก่งกว่าบิน นกที่มีปีกไว้ท่องไปยังที่ต่างๆบนท้องทะเล วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับนกเพนกวินฮัมโบล เจ้านกเพนกวินฮัมโบลเป็นสัตว์ขนาดกลาง เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ ห้า กิโลกรัม พวกมันมีหน้าอกและท้องสีขาว หลังมีสีดำ ส่วนหัวสีดำ มีลายเส้นสีขาวคาดจากฐานปากผ่านด้านข้างหัวลงมาถึงคอ พวกมันมักจะอาศัยอยู่แถบเขตร้อนหมู่เกาะกูโน และชายฝั่งทะเลของเปรู และชิลีในแถบทวีปอเมริกาใต้ อุณหภูมิก็จะไม่ค่อยต่างจากบ้านเราสักเท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศา เพนกวินฮัมโบลเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง พอถึงฤดูผสมพันธุ์ เหล่าเพนกวินก็จะจับคู่และแยกออกมาทำรังตามพุ่มหญ้า หรือขุดโพรงตามแนวชายฝั่งทะเล พวกมันสร้างรังด้วยใบไม้และก้อนหิน และพวกมันก็มักจะวางไข่ปีละหนึ่งครั้ง ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสาม ฟอง โดยจะให้ตัวผู้เป็นฝ่ายกกไข่ และใช้เวลาฟักไข่อยู่ราวๆ สามสิบเก้า วัน ลูกเพนกวินฮัมโบแรกเกิดจะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาก เวลาพ่อแม่ของมันไม่อยู่ ลูกๆของพวกมันจะป้องกันตัวเองโดยการถ่ายมูลใส่ผู้คุกคาม หรือหันหลังถีบเศษหินเศษกรวด ใส่ศัตรูที่มาลุกลาน แม้ว่าพวกมันจะได้ชื่อว่านก แต่พวกมันก็ไม่สามารถบินได้เหมือนนกชนิดอื่นๆ แต่พัฒนาการอวัยวะจากปีกที่ใช้ในการบิน ถูกใช้ในการว่ายน้ำแทน ถ้าเป็นเรื่องว่ายน้ำก็จะสามารถว่ายได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวอาหารที่นกเพนกวินฮัมโบชื่นชอบ ก็จะเป็นพวกกุ้ง ปลาทะเล และตัวอ่อนของปู พ่อแม่ของเพนกวินฮัมโบจะคายอาหารจากกระเพาะออกมาเพื่อป้อนให้ลูกของพวกมันนั่นเองครับ